สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ
เก่าไปหน่อยไหม
เอาเหรอตอนนี้ก็อยู่กับการละเล่นนะครับผมเย้
ผมไว้นะครับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผมอาร์ตครับ
เย้
บีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมจับฆาตกรกันก็คือกฎกติกามีอยู่ว่าเราจะจับสุ่มว่าใครเป็นนักสืบใครเป็นฆาตกรนักสืบจะมีด้วยกัน2คนฆาตกรจะมี1คนแล้วจะมีคำ keyword มาให้สำหรับนักสืบนักสืบจะรู้ keyword กันเองแต่ว่าฆาตกรจะไม่รู้เกมมันก็คือว่าฆาตกรอ่ะจะต้องทาย keyword นั้นให้ได้นักสืบจะต้อง
ตามหาฆาตกร
ถูกต้องเย่พร้อมไหมเราเล่นกันเลยไหม
ได้พร้อมพร้อม
พร้อม
ครั้งนี้พิธีกรเล่นด้วยเพราะมันต้องมีผู้เล่น3คน
พิธีกรโดนลงโทษด้วยวันนี้ใช่ไหม
พิธีกร ให้เกียรติผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงจับ
อืม
โอเค
พี่ไว้
ได้แล้วค่ะ
จับครับ ล้วงนานเหลือเกินมันก็ไม่ได้ลึกอะไรเลยนะเนี่ย
อ้าวนึกว่ามีหลายอันเอามีแค่สามเองเหรอ
คราวนี้เปิดดูของตัวเองครับดูของตัวเองยังว่าใครเป็นอะไร
รู้แล้ว
หมวดหมู่คืออะไรครับ สิ่งของนอกบ้านนั่นเองนะครับเฮ้ยค่อนข้างคิดเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ฮะคิดอะไร
เหมือนจะคิดอะสิ่งของนอกบ้านคิดเลยนะ
เอ้าก็ต้องคิดดิสิ่งของนอกบ้านใช่เออถูก
ถ้าเป็นนักสืบเนี่ยอาจจะไม่ต้องคิดไงอาจจะแบบรู้อยู่แล้วไง
นี่ไอ้แปลกๆนะอยู่ๆก็พูดแบบเหมือนพยายามจะจับอะใช่ไหม
เอามา
อันนี้ก็นิ่งเงียบเนี่ยตัวนิ่งเลยเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
คิดอยู่
น่ะทำไมต้องคิดนะ
เฮ้ยทำไมต้อง
เออ
ก็คิดเฉย
คิดอ่ะ อ๋อคิดเฉยๆคิด
เออ
ๆถ้าเกิดว่าเลือกผิดคนอ่ะถ้าเลือกพี่แล้วพี่ไม่ใช่ฆาตกรนี่เป็นยังจะเป็นยังไง
ไปเรื่อย ก็ฝั่งนักสืบก็จะแพ้ทันที
อ๋อคือถ้าตายคนนักสืบแพ้คนหนึ่งก็คือแพ้หมดเลยใช่ปะ
ใช่วนจากพี่บีก่อนแล้วกันนะ
โอเคโอเค
อ่า
พี่บีไทย
ถ้าฆาตกรเป็นคนแรกนี่แย่เลยเนี่ย
<laughs> บอกว่าไงดีไม่ให้กว้างไม่ให้แคบเกินไป
ทำมันไม่ให้แคบเกินไป
อะไร
นี่ ก็ไม่รู้ไง
กะจะตีกว้างๆไง
แบบไม่ให้ฆาตกรรู้ใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อหรือว่าตัวเองไม่รู้หรือเปล่า
รู้อะของจำเป็นสำหรับผู้หญิง
<laughs>
ถามอะไร
หน้าบ้านเนี่ยนะของจะเป็นสำหรับผู้หญิง
เอ้าใช่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ลองคิดดูดี
ตามผมนะ
อ่า
รั
ฮะ
บสารแล้วกัน
รับสารเหรอ เมื่อกี้พูดไปแล้วหน้าบ้าน
ๆบอกยังน่ะ
บอกแล้วหน้าบ้าน
เอาแล้วหน้าบ้านตามพี่บี
เออ อะไร
ตาย
กำลังคิดอยู่
ยังไงก็ตาย
ไม่ตายรู้แล้วอะไร
อ่ะก้อนหินบ้าไป
ไม่ใช่ ไว้ใส่ซอง อะไร
ตามผมนะครับส่วนใหญ่เป็นสีแดง
พูดว่าอะไรดีวะ แบบว่ามีคนมาทุกสิ้นเดือนอ่ะ
โหวตเลยไหม
หมดเลย
ใครเป็นฆาตกร3 2 1
<laughs> เรามาเฉลยกันดีกว่าครับ
ลองให้พี่บีทายก่อนคืออะไรคิดว่า
ตู้ไปรษณีย์
ใช่ตู้ไปรษณีย์
ตอนแรกคิดว่าเราตากผ้าก็เลยบอกว่าของจำเป็นสำหรับผู้หญิงแต่มันนึกออกตอนบอกว่าส่งสาร
ไม่เนียน
อ๋อ
ก็เลยแบบอ๋อตู้ไปรษณีย์ได้เลย
อันนี้แค่เซิร์ฟ
นักสืบชนะไปนะครับ
ครับ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเปิดได้ไหม
โอ้
เปิดเลยครับ
โอ้
หมวดอะไรครับ หมวดหมวยนะ
นี่ก่อนนะเอาชีวิตรอด
เออนึกนานนะนึกนานนะ
มะม่วง
แมงโก้
สร้างแล้วกันโจรู้แล้วแหละผมว่า
อะไร
ตามพี่บีครับ
อะไร รู้แต่รู้ตั้งแต่นั้นแล้ว
อ้าว
สี่เหลี่ยม
มันแบบว่า
อะไรนึกนานนะ
มันตื่นเต้นนะครับมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ตื่นเต้นอะไรแน่ใจนะว่ามันตื่นเต้น
มันแบบฆาตกรจะรู้ทันทีเลยไง
ใช่หรอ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 
มันก็เลยต้องคิดเยอะนิดนึง
คิดเยอะหรือว่านึกไม่ออก
เป็น เด็กเล่น ตามพี่บี
สร้างก็ได้เห็นบอกเอาชีวิตรอดใช่ไหมก็บอกว่าสร้างก็ได้
มีอาวุธด้วยแหละอาวุธร้ายแรงมากอะ
มีอาวุธเหรอ
รู้เลยใครรู้เลยใคร
ยัง ครับของ
เดาไม่ได้แล้วงานเนี้ย
เป็นเกมที่เยอะที่สุดในช่องเรา
โอ้โห
โอ้โห
เรื่องนี้พระเอกหล่อมากเลย
หมายถึงในช่องเปล่า
ไม่หมายถึงเกมอะผู้สร้างก็สร้างนั่นแหละขายอยู่นั่นแหละอ่ะพร้อมป่ะชี้ตัวฆาตกรไหม
พร้อม3 2 1
เฮ้ยนี่
<laughs> อ้าวชี้ไปม่วงมาเลย
นี่
อันนี้
เฉลยนะครับ
Minecraft
หมายครับ
โจร
โอ้พี่ไว้ก็ยังไม่รู้อีกเหรอ
โอ้ ก็ อาร์ตแบบ
พี่เข้าใจว่าผมกำลังคิดว่าให้มันแบบให้มันเดาไม่ได้
พี่จะหลอกตอนแรกอะพี่จะหลอกเว้ยนึกว่าอาร์ตแบบเป็นไงพี่ก็เลยหลอกว่ามันมีอาวุธร้ายแรงเว้ยเออ
อ๋อนี่คือหลอก
ไอ้นี่แบบมาเลยสร้างเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องสร้าง
คือเดาออกตั้งแต่แบบเอาชีวิตรอดแล้ว
เก๋โจรชนะครับ
โจรชนะครับครั้งนี้ <laughs> ทำไมมันเป็นสองตาติดเลยเนี่ย
ก็เอาเหมาะเลยเนี่ยเวลาเล่นอะไรก็เป็นโจรตลอดเลยเนี่ย
อ๋อ
เอาทำไมมันเหลืออันเดียวอ่ะ
เอาก็จับกันไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
โอเคเปิด
นี่ค่ะ
โห
ก่อนจะพูดอะไรดีวะ
อะไรวะเนี่ย
สัตว์ทะเลลึกนะฮะ
ปลากระพง
ทอดน้ำปลา
ตามผมก่อนแล้วกันอะ
อ่ะ ปลาคาร์ฟ
สามารถเอาไปย่างหรือทอดหรือผัดก็ได้
มันค่อนข้างตัวแบบตัวใหญ่อะหนุบหนุบอะหมายถึงว่าตัวแบบมันมีเมือกมันมีเมือก
อ๋อ
มันมีหนุบหนุบมันมีเมือก
โอเคพี่บีครับ
สามารถตกได้ด้วยเหยื่อ
อะไรนะ
ตกได้ด้วยเหยื่อ
ตกได้ด้วยเหยื่อ
โหแม่งทุกประเภทเลยปลาแม่งทุกประเภทอะตกได้ด้วยเหยื่อ
มันพลิ้วไหว
มันพลิ้วไหวเหรอ
ใช่ไหม
มันมีลักษณะแบบว่าเป็นวุ้นๆอะอันตรายนิดนึงอะแต่แบบมันก็มีพิษไหมเหรอมันก็ใครถามไม่รู้แต่ก็ตอบแหละมันก็
นี่ก็บอกหมดเลย
ฮะ
มันสวยใต้น้ำอ่ะ
<laughs> อะไรสวยวะ
คือแบบตอนนั้นคือมันจะสวยอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
อร่อยละอัดละอัดละอัด
มันแบบมีปากด้วย
มันก็มีปากทุกตัวนะปลาวาฬปลาโลมาดุบๆไปแล้วใช่ปะมันก็จะมีหนุบๆด้วยหนุบๆหนุบๆมันมีหลายประเภทด้วยนะมีหลายประเภทน่ากลัวด้วยถ้าเกิดเจอมันในทะเลเนี่ยคือหลอนเลยอะหลอนทันทีเลยอะ
อ่า อ๋อหนุ่มๆฆาตกรสามารถถ้ารู้คำตอบแล้วสามารถเฉลยตัวเองแล้วก็ตอบได้เลยนะ
แล้วจะบอกพี่ทำไมอะ
<laughs>
บอกว่าฆาตกรสามารถเฉลยได้ถ้าเฉลยออกมาก็รู้ว่าเป็นฆาตกรดีเออ
ถ้าตอบถูกอ่ะก็คือฆาตกรจะชนะเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเขาฆาตกรตอบก็คือชนะเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
แมงกะพรุน
ผิด
ว่า
ปลาหมึกนั่นเองนะครับผม
มันคือปลาหมึกเจ๊บอกว่ามันมีพิษมีพิษไปยาวเลย
สว่างสวัยตอนกลางคืน
เออตอนกลางคืนนี่นะอุ้ยมาเลยรู้เลยเฮ้ยทำไมขยันเป็นโจรจังเลยอ่ะ
ไม่รู้
เกมมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะนะ
อืม ใครเริ่มก่อนครับ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
นึกว่าจะใบ้อะไรหรือเปล่าวะปวดเยี่ยว พี่บีก่อนเลยครับ
ปลาวาฬก็มีปีกนะ
แต่ว่าแมวน้ำมีปีก
แมวน้ำบ้าอะไรมีปีกไม่ใช่ไม่ใช่ปีก
มันเป็นขี้เปล่า
มันเป็นขี้โอเคมา
อ๋อเหรอ งั้นพูดเลยละกันกินปลา
อะไรวะน่ะ
เกือบบินได้
ดูแล้วใคร
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
มันมีปาก
โอ้โห
<laughs>
ขี้โกง
มันมีปาก
โกงอะไร
กว้างเกิน
เอ้าก็มันก็ต้องมีสับขาหลอกบ้างว่าล่ะชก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 อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบอกกลัวจะรู้ไงกลัวเองจะรู้ไง เนี่ยถ้าบอกคือรู้เลยอ่ะบอกแค่ว่ากลมดุกดิก
ผมก็ต้วมเตี้ยมแล้วกัน
ตุตะ
อันนี้หมายถึงนกเหรอ
มีคำที่ดีกว่านี้ไหม บ่งบอกความเป็นตัวคุณน่ะคุณมีคำที่มันหลอกกว่านี้ก็ได้นะ
เนี่ยหลอกแล้วหลอกตั้งแต่ไอ้นั่นแหละอะไรนะก่อนหน้านี้บอกมีปากใช่ป่ะนี่ก็ตุตะไง
อ่า
ในประเทศไทยไม่มี
มี
มีเหรอ
ขอเยี่ยวสักแป๊บนึงได้ไหม
เมื่อกี้ทาใครนะทาผม
ตะกี้ถึงไหนละ
ทาผมใช่ไหม
ถึงอ่ะละอ่ะ
สไลเดอร์
ไม่ไปสวนน้ำไปเลยอะอะไรเด้อ
พอจะรู้แล้วว่าใครนะ
มันชอบแบบว่า
แบบไรแบบไร
มันชอบลอยอ่ะชอบลอยอยู่น้ำ
เราตอบเลยไหม โอเค
ตอบเลย
3 2 1
สองหนึ่ง
จึง
พลาดแล้วคุณพลาดแล้วผมไม่ใช่โจรผมมีเลข5ผมไม่ใช่โจรดูสิผมเป็นโลด
อะไรเนี่ย เราจะรู้ไหมคำตอบคืออะไร
คำตอบคืออะไรเหรอ
นกอะไร
นกเป็ดน้ำ
นกเพนกวิน อันสุดท้ายแล้ว
เกมสุดท้ายแล้วเหรอ เกมนี้โจรต้อง MVP แล้วว่ะ
คือแบบเป็นโจรเยอะจนแบบเนียนอะ ไม่เห็นมีเลย
เอ้ย
ใครเอาไปเนี่ย เออ หาตั้งนาน
เปิดครับ อ๋อ
ชัดเลย ไม้บรรทัด
รู้เลยว่าใครเป็น ตอนเด็กอยากได้มากเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ทำไม
อะไร
เริ่มงงแล้วใครวะ
จำเป็นสำหรับใบงาน
พูดถึงไม้บรรทัดแล้วเนี่ยมันก็ต้องตีเส้นใช่ไหมมันต้องตีเส้นอะแบบทาบใช่ป่ะตีเส้นอะไรเงี้ย
ฮะ
ฮะ
ให้เดานะว่ามัน
ก็ตีเส้นบนกระดาษไงก็ต้องเป็นของที่มันแบบสามารถตีเส้นอะไรเงี้ย
รวมกันอ่ะ
ไว้รวมกัน
เฮ้ยทำไมคิดคู่เลยวะ
ฮะ
ฮะ
คิดอยู่ไงว่าอะไรมันเอาไว้รวมกันได้บ้าง
เออมารวมกันยัง
มันไม่มีทางที่จะเป็นโจรคู่ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ
มันชอบหาย
โอ้ไม่กระหายทุกอย่างอ่ะ
คือเพื่อนขอยืมแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เวลาทำผิดอะไรเงี้ยใช่ป่ะเราก็สามารถที่จะแบบว่าเคลียร์มันออกไปได้
กิน อ๋อ กินนะกินได้นะแต่ฟันหัก
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้แต่ฟันหัก
ไม่บรรทัดเลยนะ
เออ
น้องหนูอย่าไปกินพลาสติกนะไม่ดีตาเธอ
สรุปคือ กินได้
สรุปคือกินได้แต่ฟันหักนะ
คิดเยอะนะเราอะ
ไม่ได้คิดเยอะกำลังคิดอยู่ให้มันกว้างเพราะว่ามันแบบแคบมากเข้าใจปะ
อืม อืม
<laughs> อุ้ยขำสะใจจังวะ
บางทีมันก็มีกลิ่นหอม
ไม้บรรทัดยี่ห้อใหม่เขาใส่กลิ่นมาด้วย
อืม
อืม
มันใช้ตั้งแต่แบบว่าเกิดมานี่เข้าเรียนหรือไม่ก็ต้องเข้าเรียนเลยแค่แบบว่าเกิดมาเนี่ยก็ได้ใช้เลยจนแบบเผลอแก่ตายเลยคือใบ้ไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
คือดมไปแล้วกลิ่นมันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
เอาพี่บอกกลิ่นหอมไม่ใช่หรอ
ก็หอมไงมันหอมจนฉุนนะ
ใบ้อีกสักรอบนึงไหมให้เราก็มาโหวตกันโหวตทีละคนดีกว่า
อ่า
อ่า
บีใบ้อีกสักรอบ
จำเป็นทั้งคุณครูและนักเรียน
น่ะไม้บรรทัดไง
นึกไม่ออกก็ดีนึกไม่ออกก็ดี
ไม้บรรทัด พร้อมโหวตไหมครับเริ่มเลยครับโหวตใครครับเริ่มจากซ้ายมาขวาครับ
ไม้บรรทัดบ้านเองดิ
อืม เอาหยอกหยอกหยอก
เอา ปวดใครปวดใคร
ทางนี้ทางสะดวกละ
เอา
ผมให้สิทธิ์คุณตอบนะครับ
คิดว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
เดาไปเรื่อย
มันคือดินสอ
กล่องดินสอเออ
เออเอาเออกล่องดินสอใช่
แล้วกินได้อะไรวะ
ไอ้เรื่องพี่ไว้ปั่นไง ปั่นให้พี่วีแบบว่าไอ้นี่เองไง
โจรอะต้องเก่งด้วยถึงจะชนะนักสืบได้นะบอกให้
เป็นสี่ตาติดเลยอะ
โคตรขยัน
ทำไมเราไม่เป็นเลยอ่ะประเด็นอะ
สนุก
หมดแล้วครับวันนี้ 5 เกม
หมดแล้วครับเรียบร้อยหมดทั้งหมด5เกม
เป็นการแบบใช้จิตวิทยาเลยก็
ง่ายๆดีเนาะเล่นง่ายๆสนุกกันนะครับการเล่นอันนี้นะครับใครที่อยากจะหยิบไปเล่นก็สามารถเอาไปเล่นได้กับเพื่อนๆที่บ้านเนาะ
อืม
Yes
หรือว่าเล่นกับผู้ปกครองก็ได้นะครับสนุกมากๆใช่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งหนุกเพราะ
หลายคนน่าสนุก
อ่า
ว่ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งแบบหลายความเห็นน่ะ
หายาก
มันคล้ายๆเกมการ์ดเนาะ
ใช่เกมการ์ดพี่ว่าถ้าเรามีสัก5คนนะพี่โคตรปั่นนะบอกเลยแบบคงจะงงมากๆอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับการเล่นใน
ใช่ เกม
EP นี้นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็กระดิ่งด้วยนะครับกระดิ่งนี่เป็นไงครับ
แต่ใคร
จริงๆ โอเคทำ
<laughs> สั่งอะไรที่หนังได้หนังใจ
ไมต้องโยนอย่างนี้ด้วยวะไม่มีลงโทษอ่ะ
แล้ว ตาดำหายด้วยกิงกิง
จริง
<laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ
ๆครับผม
บ๊ายบาย